วันนี้อู่แชมป์จูนเนอร์ขอนำเสนอต้นกำเนิดรถยนต์คันแรกของโลกเคยสงสัยบ้างไหมว่ารถที่คุณขับทุกวันนี้มีมาอย่างไร ย้อนเวลากลับไปในช่วงปลายทศวรรษ 1800 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นช่วงเวลาแห่งนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่รวดเร็วรถคันแรกๆเชื่อหรือไม่ว่าไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเบนซินแต่ใช้ไอน้ำเครื่องจักรพลังไอน้ำเหล่านี้ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในยุคนั้นแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้ารถยนต์ก็ก้าวหน้าเช่นกันเครื่องยนต์สันดาปภายในซึ่งใช้น้ำมัน เบนซินเป็นเชื้อเพลิงได้เข้ามาแทนที่ไอน้ำและปูทางให้กับอุตสาหกรรมยานยานอย่างที่เราทราบกันในปัจจุบันในปีพุทธศักราช 2428 วิศวกรชาวเยอรมันชื่อคาร์ล เบนซ์ได้พัฒนารถยนต์คันแรกที่ใช้งานได้จริงซึ่งขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์สันดาปภายใน มันเป็นรถสามล้อที่ค่อนข้างแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันสิ่งประดิษฐ์อันน่าทึ่งนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ Benz Patent Motor Wagon ไม่เพียงแสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดดเท่านั้นมันเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ยุคที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการเคลื่อนไหวและวิถีชีวิตของเราไปตลอดกาลดังนั้นรถสามล้อ Benz Patent Motor Wagon จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติด้านการขนส่งส่วนบุคคลก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วสู่ต้นทศวรรษ 1900 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อุตสาหกรรมรถยนต์เริ่มมีรูปร่างที่คุ้นเคยในสหรัฐอเมริกาชายคนหน ตั้งชื่อเฮนรีฟอร์ดมีนิมิตเขาก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์คัมพานีในปี 1903 แต่การเปิดตัวโมเดล T ในปี 1908 นั่นเองที่เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงยานพาหนะที่ออกแบบมาเพื่อคนทั่วไปโมเดล T มีความน่าเชื่อถือใช้งานได้จริงและที่สำคัญที่สุดคือราคาไม่แพง แต่ฟอร์ดทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่แนวคิดที่ปฏิวัติวงการนั่นคือการผลิตในสายการประกอบซึ่งเปิดตัวในปี 1913 ด้วยวิธีการผลิตแบบนี้ซึ่งช่วยลดเวลาและต้นทุนในการผลิตได้อย่างมากลองนึกภาพแทนที่จะสร้างรถยนต์ทีละคันรถยนต์หลายคันถูกประกอบพร้อมกันโดยแต่ละทีมเน้นไปที่งานเฉพาะประสิทธิภาพนี้ทำให้รถยนต์เข้าถึงได้มากขึ้นโดยสาธารณะโดยเปลี่ยนการรับรู้ของรถยนต์จากความหรูหราฟุ่มเฟือยไปสู่ความจำเป็นในชีวิตประจำวันวิธีการประกอบในสายการผลิตของเฮนรี่ฟอร์ดได้เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมโดยเปลี่ยนรถยนต์ จากความหรูหราให้กลายเป็นสิ่งจำเป็นหลังสงครามโลกครั้งที่สองอุตสาหกรรมยานยนต์เติบโตอย่างมากโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเมื่อฝุ่นแห่งความขัดแย้งคลี่คลายโรงงานต่างๆที่เคยเลิกใช้ยานพาหนะทางทหารได้ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ในปัจจุบันผลิตรถยนต์สำหรับประเทศชาติที่กระตือรือร้นที่จะตีถนนเปิด นี้ส่งผลให้การเป็นเจ้าของรถยนต์พุ่งสูงขึ้น โดยเปลี่ยนจากความหรูหรามาเป็นของจำเป็นในขณะเดียวกันการออกแบบและเทคโนโลยีก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่รถยนต์ต่างละทิ้งความงามแบบกล่องก่อนสงครามโดยโอบรับรูปทรงแอโรไดนามิกที่เพรียวบางยิ่งขึ้นภายใต้ฝากระโปรงหน้าเครื่องยนต์มีพลังมากขึ้นก้าวข้ามขีดจำกัดของความเร็วและสมรรถนะความสะดวกสบายยังกลายเป็นเรื่องสำคัญด้วยการเปิดตัวฟีเจอร์ต่างๆเช่นพวงมาลัย Power Gear อัตโนมัติและระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงความก้าวหน้าเหล่านี้ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด A ไปยัง B เท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับการเดินทางความตื่นเต้นในการขับขี่อีกด้วยยุคหลังสงครามรถยนต์กลายเป็นส่วนสำคัญของวิถีชีวิตยุคใหม่ซึ่งหล่อหลอมเมืองและวัฒนธรรม วิกฤตการณ์น้ำมันในยุค 70 นำมาซึ่งความท้าทายใหม่สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและการควบคุมการปล่อยมลพิษทันใดนั้นจุดสนใจไม่ได้อยู่ที่ความเร็วและความสะดวกสบายเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับวิธีที่รถยนต์สามารถประหยัดได้มากขึ้นและเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลงอีกด้วยนี้ มองเห็นการเพิ่มขึ้นของผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นอย่างโตโยต้าอีซูซุและฮอนด้าซึ่งเริ่มสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลกด้วยรถยนต์ราคาประหยัดและประหยัดน้ำมันการเปลี่ยนแปลงลำดับความสำคัญนี้ยังนำไปสู่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สำคัญอีกด้วยวิศวกรและนักออกแบบได้รับมอบหมายให้สร้างรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงปล่อยมลพิษน้อยลงและยังคงรักษาสมรรถนะไว้ได้และพวกเขาก็ก้าวไปสู่ความท้าทายด้วยการสร้างสรรค์นวัตกรรมและปรับปรุงด้วยรถรุ่นใหม่แต่ละรุ่นที่ออกจากสายการผลิตยุคนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการให้ความสำคัญกับความยั่งยืนและประสิทธิภาพของอุตสาหกรรมยานยนต์การเปลี่ยนแปลงที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีการออกแบบและผลิตรถยนต์เท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนวิธีที่เราในฐานะสังคมคิดและโต้ตอบกับเครื่องจักรที่น่าทึ่งเหล่านี้ด้วย ตั้งแต่ทศวรรษที่ 90 จนถึงปัจจุบันรถยนต์มีความซับซ้อนมากขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วการปฏิวัติทางเทคโนโลยีนี้ได้นำมาซึ่งการปรับปรุงด้านความปลอดภัยประสิทธิภาพและความสะดวกสบายที่เหนือชั้นนวัตกรรมต่างๆเช่นระบบเบรกป้องกันล้อล็อกถุงลมนิรภัยและระบบควบคุมเสถียรภาพแบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นกว่าที่เคยประสิทธิภาพและความสะดวกสบายก้าวไปข้างหน้าไม่แพ้กัน โดยปัจจุบันรถยนต์มีแรงม้าที่มากขึ้นการควบคุมรถที่ดีขึ้นและการตกแต่งภายในที่หรูหราซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นของนิยายวิทยาศาสตร์แต่บางทีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดอาจเป็นการเพิ่มขึ้นของรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดบริษัทผู้บุกเบิกอย่างเทสลาได้ท้าทายสภาพที่เป็นอยู่และนำไปสู่ยุคใหม่ของการขนส่งที่ยั่งยืนสิ่งมหัศจรรย์ทางไฟฟ้าเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นมิตรและต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ยังให้อัตราเร่งที่โดดเด่นและการขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบซึ่งกำหนดนิยามใหม่ของประสบการณ์การขับขี่ของเราเมื่อมองไปข้างหน้าเราเห็นรู งอรุณของรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติและเทคโนโลยีรถยนต์ขั้นสูงซึ่งปูทางไปสู่อนาคตที่ยานพาหนะของเราไม่เพียงแค่ขนส่งเราเท่านั้นแต่ยังโต้ตอบกับเราด้วยวิธีที่เป็นธรรมชาติอีกด้วย เมื่อเราก้าวไปสู่อนาคตรถยนต์ยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีแนวโน้มที่น่าตื่นเต้นสำหรับการขนส่งส่วนบุคคลอีกด้วย